ครับมาเกาะกระแสโลกกันต่อนะครับพูดถึงอาหารไทยนี่นะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกนี่หนีไม่พ้นต้มยำกุ้งหรือว่าผัดไทยนะครับแต่ถ้าเกิดเราจำกัดวงให้แคบลงมานิดหนึ่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนอกจากอาหารไทย2อย่างที่ว่านี้แล้วก็ยังมีซอสอีกนะครับซอสศรีราชานี่เองเขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยรู้จักดีเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่น่าเสียดายว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักซอสศรีราชาเนี่ยในนามที่ว่าเป็นซอสชั้นยอดของไทย
ครับ
ครับ
จุดเกิดคือเขาเกิดบ้านเรานะศรีราชาเนี่ยเขาเกิดที่บ้านเรา
ครับ ครับ
แต่ว่าเวลาเขาไปต่างประเทศคือที่อเมริกาเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเจริญเติบโตที่นั่นมีคนพาเขาเอาไปเจริญเติบโตที่นั่น
ครับ ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่าซอสศรีราชาที่ไปมีชื่อเสียงนะฮะใครๆก็รู้จักอยู่ที่อเมริกาเนี่ยปรากฏว่าก็ชื่อซอสศรีราชาแต่ว่าเจ้าของไม่ใช่คนไทยครับ
ครับ ครับ ครับเขาเป็นคนเวียดนามใช่ครับก็เป็นคนเวียดนามที่อพยพนะครับไปจากประเทศเวียดนามนี่แหละไปสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ประมาณสัก
ครับ
ปี 1980 นะครับก็หลายสิบปีมาแล้วตอนแรกพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าเดวิดทรานนะครับยังเป็นหนุ่มๆอยู่เลยในตอนนั้น
ครับ ครับ
นะครับเขาไปถึงอเมริกาเนี่ยเริ่มไปตั้งรกรากก็ทำมาหากินด้วยการเป็นเหมือนนายหน้านะครับรับซอสมาต่างๆเลยซอสทุกชนิดของเอเชียเนี่ยไปขายไปส่งให้กับบรรดาร้านอาหารของเอเชียเนี่ยในนครลอสแองเจลิสนะครับเขาก็เห็นนะครับพอทำไปสักพักเนี่ยก็เห็นว่าเอ๊ะซอสศรีราชานี่รู้สึกว่าจะขายดีก็เลยหาสูตรนะครับ
ครับ ครับ ก็ครับผม ก็ หมายความว่าโทษทีหมายความว่าคือซอสศรีราชาเนี่ยก็เป็นอีกซอสหนึ่งที่เขาเอาไปเป็นตัวอย่าง
ครับ ใช่ครับครับ
นะครับในการที่จะลองลิ้มรสดู
ครับ
นะครับปรากฏว่าไอ้รสชาติของซอสศรีราชาจากชลบุรีบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ถูกปากคนอเมริกัน
ครับ
ครับและก็เลยใช้สูตรนี้แหละนะครับนอกจากจะใช้สูตรแล้วยังใช้ชื่อด้วย
ครับตรงๆเลยศรีราชา
นะ ตรงๆเลยศรีราชาเลยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าน่าเสียดายว่าหลังจากนั้นก็มีการฟ้องร้องกันใช่ไหมครับ
ครับผม โรงงานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองเออร์วินเดล
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ห่างจากนครลอสแองเจลิสไปทางทิศตะวันออกเนี่ยประมาณสัก32 กิโลเมตร
ครับ
อย่างเขาทำซอสศรีราชาที่โรงงานแห่งนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบกันแหละครับซอสศรีราชานี่มีส่วนผสมของพริกนะครับแล้วถ้าเกิดมีการกวนมีการทำกันเนี่ยกลิ่นของพริกเนี่ยก็จะตลบอบอวนไปนะครับแบ่งๆไปให้เพื่อนบ้านได้ดมบ้าง
ครับ
แต่ปรากฏว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเป็นฝรั่ง
ครับ
นะครับเขาไม่ได้คุ้นเคยกับรสชาติเผ็ดร้อนของพริกนะครับ
ครับ
ก็เลยบ่นกันนะครับตอนแรกก็บ่นกันใหญ่เลยโอ้กลิ่นอะไรนะแสบจมูกกันน้ำหูน้ำตาไหลนะครับต้องอยู่แต่หมกอยู่แต่ในบ้านนะครับออกมาไม่ไหว
ครับ
แล้วคนที่มาเป็นหัวหอกในการยื่นฟ้องนะครับต่อเทศบาลเมืองเออร์วินเดลเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายกเทศมนตรีเมืองนี้นั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับไปยื่นฟ้องกับทางเขตเขานะครับบอกว่าให้ปิดโรงงานนี้โดยด่วนเลยประชาชนเนี่ยทนไม่ไหวแล้วแสบจมูกนอนกลางคืนนี่น้ำตาไหลพรากๆนะครับขนาดนั้น
ครับ
นะครับ
ถ้าอยู่ในบ้านเราถ้าหากว่าเจอเขาคั่วพริก คั่วเกลือก็นั่นแหละครับ
อืม
กลิ่นของพริกเนี่ยมันไปไกลมากแต่ว่าซอสศรีราชาเนี่ยส่วนผสมนะเขาก็จะใช้พริกชี้ฟ้า
อืม ครับ อ๋อครับ
สูตรเดิมเลยเนี่ยก็คือนายเมื่อกี้ชื่ออะไรนะที่เป็นเจ้าของ
เดวิดทราน
เดวิดทรานเขาก็จะบดแรกๆเดิมทีเนี่ยบดด้วยมือนะฮะ
ครับ โอ้โหครับ
เอาพริกชี้ฟ้าบ้านเรานี่แหละนะครับบดด้วยมือเลยแล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู
อืมครับ ครับ
ใส่เกลือไปนิด
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยสูตรเนี่ยของซอสศรีราชาที่เขาทำเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคือกระเทียม
อ๋อครับ
กระเทียมนี่เป็นส่วนผสมสำคัญเลยนะครับ
อ๋อครับผม
ทีนี้ก็เลยถูกปากคนอเมริกันเพราะว่าซอสส่วนใหญ่ก็บางทีก็อาจจะรสหวานมันจะมีอีกหลายยี่ห้อเช่น
อืมครับ อืม
ซอสไฮอะไรประเภทนี้
อ๋อครับครับ
บางทีก็ใช้กินกับอย่างเช่นว่า พวกมันฝรั่งทอดอะไรพวกนี้แต่ว่าซอสศรีราชามันกินสำหรับพวกไก่ทอดอะไรต่างๆพวกนี้
พวกเฟรนช์ฟรายครับ ครับผม ครับเขาบอกว่ากินได้แทบทุกอย่างเลยนะครับอย่างฝรั่งมังค่าก็เอาไปจิ้มไก่ทอดนะครับแม้แต่คนเวียดนามเองเนี่ยก็เอาไปใส่เป็นกลายเป็นซอสหลักเลยที่จะต้องใส่ไว้ในเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวของเขานั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าซอสศรีราชาของเราเนี่ยที่คนอเมริกันเขาอาจจะรู้จักในอีกชื่อหนึ่งเหมือนกันว่าเป็นซอสไก่ชนเพราะ
ครับผม ครับ ครับ ฮะ
ว่าไอ้ขวดของมันเนี่ยนะครับเป็นขวดใสๆหัวจุกเขียวๆแล้วก็ข้างๆขวดเนี่ยก็จะมีตราของไก่ชนอยู่
ครับ ก็
นะครับ
มีรูปไก่ชน
มีรูปของไก่ชนแปะอยู่ครับ
นะฮะขาวๆอยู่ ทีนี้เนี่ยก็ผมก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลอยู่ก็ปรากฏว่าเนี่ยคือซอสศรีราชาเนี่ยฝาขวดเนี่ยฝาที่เป็นฝากลมๆ
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีเป็นจุดอ่อนคือบางทีเวลาเราเปิดขวดเนี่ยไอตัวซอสมันก็จะมาเปรอะมาเลอะที่บ้านเรา
อืมครับ ครับ ของบ้านเรา อ๋อครับครับ
มันที่ฝาขวดแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาก็ไปปรับปรุงใหม่
อืมครับ
เขาก็ไปสังเกตเห็นไอหัวจุกนมเด็กที่ดูดนมอ่ะ
อ๋อครับ
นมขวดอ่ะเมื่อสักครู่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ครับผม
ฝาการเปิดเนี่ยเวลาเขาจะเหยาะซอสเนี่ยเขาจะไม่ต้องเปิด
อืม
แต่ว่าบ้านเรา
ครับกดนิดนึง
จะเปิดฝา
ครับเปิดหมดเลย
แล้วมันก็จะมีเปรอะๆข้างบนหน่อยแต่เขาของเขาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับฮะ ครับ
เขาไปดูสังเกตได้ว่าไอ้หัวนมจุกที่เด็กดูดนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ก็เอาแบบนั้นมาเปลี่ยนเลยนี่แบบนี้เลย
อืมครับ ใช่ครับอย่างที่เราเห็น
บีบปรื๊ดบีบปรื๊ดเลย
ครับแล้วถ้าเกิดสังเกตดูที่ข้างขวดนะครับ
ครับ
มีภาษากำกับอยู่ทั้งหมด5ภาษานะครับทั้งอังกฤษสเปนฝรั่งเศสเวียดนามจีนนะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินเป็นซอสที่เกิดในบ้านเรานะครับ
ครับ
<laughs> ไม่มีภาษาไทยแม้แต่ตัวเดียว
ใช่ครับ
แหมครับ
แล้วสุดท้ายคดีเนี่ยเขามีการยังไงกันสุดท้ายครับ
ตอนนี้นะครับทางเทศบาลเมืองเออร์วินเดลเนี่ยเขาก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายที่ผู้ฟ้องร้องกับฝ่ายคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือเจ้าของโรงงานเนี่ยไปไกล่เกลี่ยกันก่อนเพราะว่าเมื่อวันพุธเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีการโหวตลงคะแนนกันนะครับว่าตกลงเนี่ยจะให้
ครับ ครับ
ปิดโรงงานเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างแต่ทางเจ้าของทางนายกเทศมนตรีเมืองเออร์วินเดลนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นแฟนตัวยงของซอสนี้เลย
ครับ นั่นไงครับ
นะครับก็เลยไม่อยากให้ปิดนะครับให้สองฝ่ายเนี่ยไปไกล่เกลี่ยกันดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับทางฝั่งคุณเดวิดทรานเองนะครับด้วยความที่เป็นคนยิ่งในศักดิ์ศรีของชาวเอเชีย
<laughs> ครับ
<laughs> เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอย่างน้อยๆ12 เมืองในหลายๆรัฐเลย
ครับ
ส่งหนังสือเชิญมานะครับบอกว่าหรือไม่ต้องถ้าอยู่ที่นั่นไม่ได้มาเปิดที่นี่มาเปิดที่เมืองฉันมาเปิดที่รัฐฉัน
ฮะ นั่น ครับ
ต้อนรับเต็มที่แต่คุณเดวิดทรานบอกว่า
Yeah, I appreciate. But why you hate me?
ฉันเติบโตที่ลอสแองเจลิสนะครับ แล้วคนงานหลายสิบชีวิตเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบด้วยถ้า
Why you want to shut me down? Because
ครับ
ย้ายไปพวกนี้จะทำยังไง
the
ครับ
นะครับ
toxic, the fume
กรณีซอสศรีราชาที่ ไป
can live it.
แผ่กิ่งก้าน สาขานะ
And Thai building,
ครับ
ฮะอยู่ที่อเมริกานี่นะครับ
the smell
เขามีหน่วย งานบางหน่วยงานด้านอาหารไปสำรวจเหมือน
just like that. You can squeeze out
กัน นะครับก็
ครับ
on the front of you,
ถือว่าเนี่ยเป็นซอสอยู่ในอันดับต้นของโลกเลย
that's the smell.
ที่ได้รับความนิยม
You can look inside
นะฮะ
ครับผม
มีตัวเลขของ
whole floor,
การจำหน่ายของซอสนี้เมื่อประมาณสักปี
nothing older than that.
ผมจำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับมีการขายหรือจำหน่ายซอสเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คุณเอกราชครับคุณอิทธิเดชครับ
คุณอิทธิเดชครับผม
ขายได้ประมาณปีนึงอะมากกว่า 20 ล้านขวด
But we're complaining about when they cook it.
โอ้โห
เพราะว่ารสชาติมันติดปากเลย
A lot of people who,
แหม่กำไรขวดละ10
ติดปาก
well,
บาทโอ้โห
แต่ว่าชื่อเนี่ยมันชื่อมาจาก
whatever you do to make those chilies
ประเทศไทยในศรีราชา
ครับตรงๆเลย
ใช่ไหมครับ
go into the
ครับ
ครับก็ถือว่าเ
bottle, I don't know what you grind them or whatever.
หมือนกับว่าเป็นการส่งเสริม
But I remember when
ความเป็น ไทยแต่ก็ไม่ได้ไทยซะทีเดียวนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราช่วงนี้เราคงต้องพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของชายชาวจีนคนหนึ่งนะครับเขาไม่ค่อยจะกินข้าวกินปลาครับแต่ร่างกายเขาแข็งแรงสมบูรณ์ครับปรากฏว่าเขากินตะปูนะครับรายละเอียดนั้นเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ